สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวนะคะ กับคำพยากรณ์แบบฉบับพิเศษพิเศษ ให้ชาวราศีต่างๆนะคะ ในช่วงของดาวเสาร์ย้ายกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ดาวเสาร์ย้ายตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม ย้ายไปสถิตอยู่ที่ราศีมังกร อยู่แบบยาวๆไปจนถึง สาม ปีเลยค่ะ ถึงมีนาคมปี สองห้าหกหก ทุกๆครั้งที่ดาวเสาร์ย้ายจะมีเหตุการณ์เกิดหลายสิ่งหลายอย่างมากมายค่ะ ทุกๆคนก็หวั่นกลัววิตกกังวลตื่นเต้นกันนะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายจะมีเหตุการณ์เกิดความวิตกกังวลไปหมด เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ เกิดดาวเสาร์คือความทุกข์ความเหน็ดเหนื่อย ความล่าช้า ความไม่ทันอกทันใจ ความไม่ได้ดั่งใจ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือตกใจหรือกลัวไปเลยนะคะ ทุกๆอย่างมีสองด้านเสมอค่ะ มีแสงย่อมมีเงา มีขาวย่อมมีดำ มีทั้งด้านร้ายและด้านดี แต่การย้ายของดาวเสาร์ในปีนี้นะคะ จะส่งผลดีและให้คุณกับทั้ง สิบสอง ราศีมากกว่าค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ดาวเสาร์ย้ายเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อชาวพฤษภบ้าง มาดูกันนะคะ ชาวพฤษภตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม การงานเยอะขึ้นค่ะ งานจะวุ่นวายกันหน่อยนะคะ งานให้คิดให้แก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ พอเริ่มเดือนธันวาเป็นต้นไปนี้นะคะ คิดเรื่องของการงานเป็นหลักเลยค่ะ อยากเอ่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงงานที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นค่ะ พัฒนายิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะ มองหางานใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมกว่าเก่าที่ทำมาอยู่แล้วนะคะ มองหาตลาด งานประจำมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานอยู่นะคะ งานในลักษณะลุกรุยดุดัน มีไปตลอดทั้งปียาวไปจนถึงปี หกสี่ เลยนะคะ ชาวพฤษภจำเป็นมากๆค่ะที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น มีความกดดันอึดอัดในใจคิดมากอยู่ในนั้นอยู่นะคะ หลายท่านเจองานหินค่ะ งานท้าทายกับความรู้ความสามารถมากๆ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือความพยายามศึกษาทักษะใหม่ๆให้เร็วๆนะคะ ความรู้เกี่ยวกับการงานเรียนรู้หาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมค่ะ หาเพิ่มเข้าไว้เยอะๆนะคะ บอกไว้เลยค่ะ งานอยู่เหนือภูมิความรู้ของคุณอยู่นะคะ เป็นความรู้ใหม่ๆ ถึงแม้งานจะยุ่งเหยิง งานจะวุ่นวายแค่ไหน ก็ทำสำเร็จอยู่นะคะ ด้วยความมุ่งมั่น ความคิดของคุณเนี่ยเปรียบเสมือนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันสนับสนุนดีอยู่ค่ะ ยังคงมีอยู่แล้วก็ช่วยเหลือชาวพฤษภดีอยู่นะคะ ชาวพฤษภเองนะคะ ที่ต้องนิ่งค่ะ พอรอให้ได้ค่ะ รอให้เป็นสวยถึกทนรวยมากอยู่แล้ว สู้ๆนะคะ ชาวพฤษภ ช่วงปี สองห้าหกห้า นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องความขี้หงุดหงิดใจของตัวคุณเองนะคะ ความใจน้อย ความนอยบ่อยๆนะคะ เจอแย่นิดแย่หน่อยก็มีอารมณ์แล้วนะคะ อารมณ์โมโห บางครั้งก็อ่อนไหวเซนซิทีฟเหลือเกินเลยนะคะ สถานการณ์ทุกอย่างเป็นบททดสอบของคุณทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ คือความอดทนค่ะ สู้งานอย่างเดียวค่ะ ห้ามคิดเล็กคิดน้อยนะคะ ปล่อยผ่านได้ยิ่งดีค่ะ ธันวาคมปี สองห้าหกสาม ถึงมีนาคมปี สองห้าหกสี่ นะคะ ต้องระมัดระวังประเด็นการขัดแย้งในทุกกรณีนะคะ กับหัวหน้าเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน สังคมในที่ทำงาน มีปัญหาเรื่องรายได้ผลประโยชน์พวกนี้ละค่ะ ผู้ที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ต้องต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ผู้ใหญ่เขากำลังเพ่งเล็งเป็นพิเศษอยู่นะคะ แต่ยังไงยังให้คุณดูอึดอัดไปบ้าง แต่รายได้ผลประโยชน์ยังคงเข้ามาได้จับได้จองอยู่นะคะ ความขัดแย้งไม่ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ จะเป็นก็เป็นที่ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ยอมยกธงขาวแล้ว ถอยแล้ว ถอยออกมากันเองนั่นแหละค่ะ ใจคุณต้องสู้หน่อยนะคะ ชาวพฤษภ เจ้าของธุรกิจฟรีแลนซ์ เจ้านายตัวเองงานอิสระ งานจะเข้ามาเยอะมากค่ะ โอกาสทำเงินทำทองมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะ นี่ก็น่าทำ นั่นก็น่าจับ เล็งเห็นเป้าหมายหมดแล้วค่ะ เล็งเห็นการสร้างงานไปหมด ทำกำไรกินแบบยาวๆไปเลยค่ะ การติดต่อสื่อสารทางไกลชาวต่างชาติจะยิ่งมีโอกาสดีลงานรับงานสำคัญสำคัญ สร้างชื่อเสียงให้ชาวพฤษภได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ชาวพฤษภนะคะ งานสุมหัว งานทับตัวคงเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆนะคะ การบริหารคนบริหารเวลายังต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ค่ะ ให้เข้าทีเข้าให้เข้าที่เข้าทางนะคะ จัดเป็นระบบระเบียบแบบแผน แต่ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ คือคุณต้องผ่อนคลายเข้าไว้ค่ะ อย่าพยายามปัญหาราม่าจากที่ทำงานมาลงที่บ้านเด็ดขาด ชีวิตครอบครัวจะวุ่นวายตามไปด้วยนะคะ งานที่ทำแล้วสุมหัววุ่นวายแค่ไหน ก็เก็บไว้ที่ทำงานค่ะ ให้กลับมาแต่ตัวกับรอยยิ้ม ครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะ อารมณ์เหวี่ยงๆมั่วไปหมดสถานการณ์ทำให้เลวร้ายลงไปนะคะ มีเกณฑ์จุกจิกใจกันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ผ่านไปได้นะคะ คู่ของคุณยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดีอยู่ ชาวพฤษภอย่าไปขวิดเขามากนะคะ เตือนไว้ก่อนเลย งานเยอะค่อยๆทำไปค่ะ ใช้ความนิ่งสงบสยบการเคลื่อนไหวทุกสถานการณ์ ลากยาวไปจนถึงเมษายนปี สองห้าหกห้า นะคะ ดวงคุณจะพุ่งแรงสุดๆค่ะ ช้างมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วนะคะ ปี หกสี่ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้ศึกษาทำกันไปเรื่อยๆก่อนค่ะ มีปัญหาก็แก้ไขในหน้างาน ผลสำเร็จจะส่งผลไปถึงปี สองห้าหกห้า เลยนะคะ ชาวพฤษภสู้ๆนะคะ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายของดาวเสาร์ย้ายค่ะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับดาวเกิดของแต่ละบุคคลค่ะ ทิศทางโดยรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ลมหนาวก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นหวัดกันได้ค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ